คุณอนุทินกับพลเอกประวิตรมีโอกาสจะได้เป็นนายกไหมครับ
จะได้เป็นได้ยังไงอ่ะ ในเมื่อหน้ากระดานการเมืองมันมีอยู่เพื่อไทยกับก้าวไกลแล้วคุณอนุทินเนี่ยมีอยู่แค่70เสียง จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ยังไงไปรวมกับพลเอกประวิตร40กับ70ก็110เสียงให้รวมไทยสร้างชาติมาอีก มันก็140เสียง ถ้าไม่ไปร่วมกับก้าวไกลแล้วคุณอนุทินก็ไม่มีสิทธิ์ได้เป็นนายกคนเป็นนายกนี่มันมีอำนาจในการยุบสภามีอำนาจในการปรับคณะรัฐมนตรีมีอำนาจในการปรับพรรคร่วมรัฐบาล เรื่องอะไรอ่ะเพื่อไทยและคุณทักษิณเขาจะไปยอมให้คุณอนุทินเป็นใหญ่เป็นโตเป็นนายกรัฐมนตรีไม่มีทางคุณอนุทินจะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ ต่อเมื่อ มาสังกัดอยู่กับพรรคเพื่อไทยแต่ถ้าตราบใดยังอยู่กับคุณเนวินแล้วก็เป็นพรรคภูมิใจไทย ชาตินี้ชาติหน้าถ้ามีเสียงไม่ถึง250ยังไงยังไงก็ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีอ้าวยิ่งพลเอกประวิตรมีอยู่40เสียงจะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ยังไงก็ไม่ได้ต่างอะไรกับคุณอนุทิน คุณอนุทินยังไม่มีสิทธิ์และพลเอกประวิตรจะมีสิทธิ์ได้อย่างไร
เขาว่าสวสีน้ำเงินทั้งสภาเลยจะโหวตให้พรรคภูมิใจไทยเป็นนายกรัฐมนตรีได้
<laughs> ก็รู้หรือเปล่าว่าสวไม่มีสิทธิ์โหวตนายก เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อสวภูมิใจไทยหรือสวสีน้ำเงิน อย่าคิดว่ามีแค่150เลยผมให้มี300เสียงไม่มีทางที่จะทำให้คุณอนุทินเป็นนายก คนที่วิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์เนี่ย เลอะเทอะละเมอเพ้อพกฝันกลางวันก็พูดกันเรื่อยเปื่อยคุณอนุทินก็ยังเป็นรองนายกอยู่นั่นแหละครับก็ไม่มีทางได้เป็นนายกครับ
พรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆจะจับขั้วใหม่โดยการไปรวมกับก้าวไกลและถล่มเพื่อไทยได้ไหมครับ
นี่ก็น่าคิดนะตอนตั้งรัฐบาล คุณอนุทินพรรคภูมิใจไทยก็บอกว่าไม่เอาก้าวไกล รวมไทยสร้างชาติก็บอกไม่เอาก้าวไกลพลังประชารัฐก็บอกไม่เอาก้าวไกล ไม่มีใครเอาก้าวไกลเลยอ้าวแล้ววันนี้ คุณจะไปเอาก้าวไกล แล้วคุณจะตอบกับสังคมได้อย่างไร วันนี้คุณเปลี่ยนใจก้าวผิดหรือเปล่ายังไงยังไงก็รวมกับก้าวไกลไม่ได้ ใครที่หวังใครที่คิดใครที่ลุ้น ก็ได้แต่หวังและก็ได้แต่คิดลมลมแรงแรง